ใครที่กิน สมุนไพรแล้วกลัวตกค้าง ทุกคนไม่ต้องกลัวค่ะ มันไม่ตกค้างค่ะทุกคนมันจะค้างเหลือแค่ความสวย ความขาว ความสุขภาพดี อันนี้แหละค่ะที่มันจะตกค้างไปตลอดชีวิตนะคะ ถ้ากลัวสวยตกค้างก็ไม่ต้องกินของนพเก้า ถ้ากลัวสุขภาพดีตกค้างก็ไม่ต้องกินของนพเก้า ถ้ากลัวผิวพรรณดีนะคะ ก็ไม่ต้องอุ้ยตายแล้วเดี๋ยวผิวพรรณดีตกค้าง ก็ไม่ต้องกินของนพเก้า แต่ถ้าไม่กลัวนะคะว่าจะสวยตกค้าง สุขภาพดีตกค้าง ผิวขาวตกค้างนะคะ เชิญกินนพเก้าค่ะนะคะ พี่รุ่งกินมา 5-6 ปีแล้วค่ะ เป็นไงคะตอนนี้ความสวยตกค้างค่ะ ถ้าใครที่กลัวความสวยตกค้าง หุ่นดีตกค้าง ไม่ต้องกินของนพเก้านะคะ เพราะกินของนพเก้าจะสวยตกค้างนะคะ แต่คุณไม่ต้องกลัวนะว่าเฮ้ยเวลาชงไปแล้วมันมีฝุ่น หลายคนไม่กิน โอ้เสียดายแทน กลัวไปตกที่ตับที่ไต มันไม่ไปที่ตับที่ไตนะคะ มันเป็นสมุนไพรทุกคนคุณรู้ไหมว่าคนที่เป็นตับเป็นไตที่กลัวค่ะ มันมาเกิดจากสีค่ะ สีที่ผสมเข้าไป สีที่มันสังเคราะห์เข้าใจเนาะ ตับไตเราจะทำงานหนักก็ต่อเมื่อมันเจออะไรสังเคราะห์แล้วร้อนจัดๆ อย่างเช่น เราทำสมุนไพรฤทธิ์ร้อน โดยที่เราไม่คำนึงถึงตับไตของใครเลยไม่ได้ เราจึงต้องทำสมุนไพรฤทธิ์เย็นมาดับฤทธิ์ร้อน พอกินเข้าไปปุ๊บทุกคนตับไตเรามันจะไม่ร้อนนะคะ มันจะไม่ร้อน เพราะฉะนั้นพอตับไตไม่เจอความร้อน ไม่เจอผงหรืออะไรที่ทำมาจากสารสังเคราะห์ มันจะทำงานฟินมากทุกคน มันจะทำงานฟินมาก แต่ทำเมื่อไหร่ที่คุณกินสารสังเคราะห์เข้าไป อย่างเช่น ใส่น้ำปุ๊บละลายใสแจ๋วอย่างเงี้ย เราไม่รู้เลยนะทุกคนว่าในความใสนั้นน่ะ มันจะไปทำให้ปอดคุณน่ะ มันจะไปทำให้ไตคุณน่ะฟอกหนักหรือเปล่า เห็นใสๆแบบนั้นไม่ใช่น้ำเปล่านะจ๊ะ เห็นเป็นผงๆใส่น้ำไปโอ้ใสแง่วอย่างเงี้ย มันไม่ใช่น้ำเปล่า เพราะฉะนั้นทุกคนแน่นอนที่สุด ไตมันจะต้องเจอก่อน มันต้องกรองค่ะ เห็นไหมเรามองด้วยตาเปล่ามองไม่เห็นแต่ไตค่ะ เขาจะต้องกรอง มันไม่ใช่น้ำเปล่านะ ที่แบบว่าจะไปช่วยล้างไตให้ไตสะอาดเห็นไหมคะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ เรารู้อะไรเราต้องรู้ให้จริง เราไปศึกษาหาข้อมูลทุกคนทุกวันนี้โลกโซเชียลนะกราบได้เลยนะ โลกโซเชียลมีความรู้อะไรแน่นมากทุกคน ครูบอกเลยว่าครูเป็นคนชอบศึกษาเรื่องพวกนี้ชอบมากนะคะ ชอบความรู้เรื่องเกี่ยวกับร่างกาย เพราะว่าครูป่วยมีเปอร์เซ็นต์รอด 3% ร่างกายบริจาคให้โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ใช้เส้นเลือดใหญ่เทียม ลิ้นหัวใจ4ลิ้น เป็นลิ้นที่ซ่อมไม่ใช่ลิ้นแบบคุณนะคะ เป็นลิ้นที่แบบว่าเสียหมดแล้ว แล้วหมอซ่อมเอา หมอบอกว่ามีโอกาสแบบว่า คือถ้าพังอีกรอบนี้ก็ต้องอันตรายแบบสุดๆนะคะ เพราะไม่สามารถซ่อมได้แล้ว มันเย็บแบบติดกันหมดแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ มันทำงานเหมือนเครื่องยนต์แล้วอะค่ะ ทีนี้ครูก็ต้องรักตัวเองเป็นพิเศษ แล้วการดูแลตัวเองทุกคนจะมากินอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ ครูกินอะทุกวันนี้ครูติดกาแฟนะ ทุกคนครูกินกาแฟทุกวัน กาแฟมีอะไรมีคาเฟอีน คนเป็นโรคหัวใจคุณไป search เลย search เดี๋ยวนี้ก็ได้ คนโรคหัวใจเขาห้ามกินอะไรทุกคนอันดับหนึ่งเลย ห้ามกินกาแฟ นะคะ อันดับหนึ่งเลยนะคะ ของคนเป็นโรคหัวใจ เพราะว่าคาเฟอีนนะคะ ทุกคนมันจะไปทำให้หัวใจทำงานหนักและเต้นผิดปกตินะคะเขาห้ามเด็ดขาด แต่คุณดูอีฉันนะคะ ฟาดกาแฟ เรียกว่าฟาดกาแฟ อย่าเรียกว่ากินกาแฟ ถ้ากินกาแฟนี่มันเป็นคนธรรมดากินนะคะ ถ้าฟาดกาแฟเนี่ยก็คือมากกว่า1ต่อวันนะคะ เรียกพวกฟาดกาแฟ แล้ววันไหนก็ต้องกิน ไม่มีวันไหนไม่กินกาแฟค่ะทุกคน นั่นเขาเรียกพวกฟาดกาแฟนะคะ เพราะฉะนั้นครูจะต้องไปศึกษาค่ะว่าเรากินกาแฟแล้วเราเป็นโรคหัวใจแต่เราติดกาแฟ เฮ้ยเราห้ามใจตัวเองได้ไหมได้ แต่เราไม่ห้ามเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเกิดมาชาตินึงอ่ะให้กูกินสิ่งที่กูอยากกินบ้างเถอะอะไรมันเป็นธรรมดาของคนหน้ามึนของคนแบบมึนดื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะเกิดมาชาติเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลือกระหว่างเฮ้ยน้ำอัดลมกับกาแฟเราจะเอาไหนไว้เราจะเอาไหนออกดีอะไรอย่างเงี้ยติดทั้งคู่ทีนี้เราก็เลยคุยกับตัวเองโอเคเราก็ถอยน้ำอัดลมนะนานๆทีกินทุกคนเดือนนึงขอเจอน้ำอัดลมสักครั้งสองครั้ง พอเป็นกระใสอย่างเงี้ยนะคะแต่กาแฟนี่คือต้องเจอกันทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการวันพระวันโกนฉันไม่รู้นะคะฉันกินกาแฟทุกวันเพราะฉะนั้นทำยังไงถึงจะสวยแบบครูนะคะสวยสุขภาพดีนะคะเรามีรายได้เข้า ทุกคนค่ะเราก็ต้องรู้วิธีการหาของที่มากินดูแลตัวเองครูค่ะก็เลยนะคะใช้สมุนไพรนะคะทุกคนในการที่แบบเฮ้ยกินเข้าไปแล้วก็ไปช่วยล้างตับล้างไตล้างไส้ล้างพุงให้เราอะไรแบบนี้โอเค yes or no อย่าพูดมากพูดเยอะไม่ได้ค่ะทุกคนนะคะพูดได้เท่านี้คุณก็น่าจะเข้าใจแล้วแหละ